สวัสดีค่ะ เปิดมาก็เห็นช้างแอ้งแม้งอยู่อย่างนี้เลยนะ นี่นะคะเป็นไม้เมล็ดที่ยังไม่ได้ตัดรากนะคะ ยกให้ดูก่อนนะ วันนี้เป็นคลิปการตัดไม้เมล็ดกันค่ะ ตัดรากกันนะคะ พวกนี้คือไม้ที่ตัดแล้วพร้อมที่จะปลูกแล้วนะคะ เพราะว่าหยกทิ้งเป็นอาทิตย์เลย สภาพบางต้นดูเหมือนไม่สวยนะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวล ไม้พวกนี้พอรากเริ่มเดินก็จะกลับมาฟื้นฟูสวยได้ดังเดิมนะคะ บางต้นทรงอาจจะยังไม่สวย แต่เวลาเราปลูกใส่กระถางนะคะ มันจะมีการกลมกลืนของมันไปเองนะคะ เรามาดูวิธีตัดกันก่อนเลยนะ อันนี้นะคะหยกตัดต้นใหญ่ให้ก่อน อุปกรณ์ที่เราต้องมีดังนี้เลย กรรไกรคมๆค่ะ สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ นี่เลยค่ะ ปาดไปเลยนะคะ ตามนี้เลย ยิ่งคมยิ่งดีนะคะ ชึบๆทีเดียว เดี๋ยวยกตัดต้นใหญ่ให้ดูก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างนะ บางคนไม่กล้าตัดดูกรณีคนไม่กล้าตัดนะคะ ก็จะตัดแค่นี้ก่อนใช่ไหมเอ่ย ตัดแค่รากฝอยนะคะ กรณีแบบนี้ก็ได้นะ กรณีแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวหยกอะหยกตัดโหดมากเลย คือตัดรากฝอยเสร็จหยกตัดถึงนี่เลยค่ะ ตัดแบบนี้เลยเพื่อที่ว่าเวลารากงอกอะไอ้ที่มันยาวออกมามันจะได้ไม่เกินขอบกระถางแล้วมันหากระถางง่ายนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการตัดรากให้ดูนะคะ เนี่ยถ้ารากมันหนาๆแบบนี้เพื่อนๆ ตัดอย่างนี้ได้เลยค่ะ อย่างนี้ได้เลยนะ กรณีรากมันมีน้อยอยู่แล้ว ทุกต้นตรงนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ รากมันจะแดงๆแบบนี้อยู่แล้วนะ เราก็ควรตัดค่ะ แต่เป็นโยตัดชึบอย่างนี้ไปเลย เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาตอนเวลาเรามาดูไม้รากไม้เมล็ดอีกทีหนึ่งนะคะว่า มันมีผลนิดนึงเวลารากมันงอกออกมาค่ะ จะมีผลเวลาเราดูไม้รากไม้เมล็ดอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ อย่างต้นเนี้ยก็เป็นไม้เมล็ดนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราตัดติดแบบเมื่อสักครู่ มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการตัดให้ดูสำหรับไม้ใหญ่นะ ตัดให้ดูแค่บางต้นก่อนนะคะ มาเรามาดูไม้เมล็ดกันบ้าง ไม้เมล็ดนะคะเพื่อนๆ ยิ่งเป็นต้นเล็กยิ่งตัดง่ายเลย ต้นเล็กยิ่งตัดง่ายเลยนี่ตัดอย่างนี้ออกไปเลยค่ะ เรามาดูไม้แฝดดีกว่า หยิบไม้แฝดได้ก่อนนะคะ ตัดไม้แฝดก่อนเลย ชึบแบบนี้ไปเลยค่ะ ตัดแบบนี้ไปเลย บางคนกลัวก็ใส่ยาเร่งรากยากันรานะคะ นี่ต้นนี้ก็ไม้แฝดค่ะเพื่อนๆค่ะ รากค่อนข้างเยอะ เราตัดแบบนี้ก่อนเลยค่ะ ตัดตัวฝอยออก นี่นะคะ เนี่ยตัดไปอย่างนี้ค่ะ พอตัดเสร็จนะเพื่อนๆ เราก็ไปผึ่งแดดนะคะ ไปไว้ที่ที่มีแสงแดดอ่อนๆก็ได้อย่างนี้นะคะ นี่เป็นคลิปตัวอย่างนะคะ ไม่ตัดหมดให้ดูนะ เหมือนเดิมค่ะ พอตัดเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้สภาพเช่นนี้ออกมา อันนี้คือพร้อมปลูกผ่านไป1อาทิตย์นะคะ เหมือนต้นไม้ที่ให้ดู พวกนี้เราสามารถปลูกได้แล้ว เพราะว่าแผลแห้งแล้วนะ อันนี้กรณีที่หยกตัดสดแล้วหยกไม่ได้ทายาเร่งรากหรืออะไรเลยนะคะ แล้วแต่เทคนิคเพื่อนๆนะ อันนี้เอามาแชร์ให้ดูนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้มีแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเพิ่มเติมนะคะ หากใครที่ตัดรากไปแล้วเสียดายรากนะ ถ้าเรามีรากใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เราสามารถเอาไปปักชำได้เลย แล้วหน่อใหม่ก็จะขึ้นมาตามตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นทริคเล็กทริคน้อยนะคะนำมาแนะนำเผื่อบางต้นเป็นต้นที่เพื่อนๆชอบมากนะคะ เลือกรากใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็ไปปลูก แต่ขอให้รากแผลแห้งก่อนเนาะเราค่อยรดน้ำนะคะ จะมีหน่องอกออกมาค่ะ สวัสดีค่ะ